และนี่คือ reaction
พี่นักเลงที่รัก
พี่นักเลงที่รัก
ใช่แล้วครับ ซึ่ง อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วเนาะ
ต้อง
ต้องแจ้งคุณผู้ชมนิดนึงว่าตั้งแต่ อี พี ที่สองเป็นต้นไปเนี่ยเราจะไม่สามารถ
ถูกต้องค่ะ
react แบบเต็มๆได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปดูกันเต็มๆที่แอปพลิเคชัน
อ้ายฉี
อ้ายฉีอี้ไผโทรมาเนาะ
โอ้
ว้าว
ว้าว เมายังไงให้ได้มาบ้านเขาอะ
โอ้
อ๋อ
โอ้
ง่วงพอดี
ยังหล่อ
อ่ะคุณมาเฟีย ลูกน้องตามแล้วคุณมาเฟีย
อย่าปลุกปลุกทำไมให้ตามไป
อุ๊ยทิ้งงานทิ้งการอ่ะ ปกติไม่เคยเป็นปะ
ไปรู้ปกติเขาเลย
ก็ปกติ อี พี หนึ่งไงเขาก็ไปลงไปร้าน
เอานอนคนเดียวแล้วอ่ะเนี่ยเขาไม่ได้ทิ้ง
เอาจริงๆสยองอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
ตื่นมาแล้วไม่ใช่บ้านตัวเองอะแต่ก็เป็นบ่อยปะ
ใครอ่ะ ถ้าเป็นบ่อยป่ะเรายื่นใบมาให้คืออะไรอ่ะ
ไหนวะเนี่ย
เป็นตาฮักแค่ละน้อง
เออตื่นแล้วเหรอ
โอ้ย
จำได้ไหมล่ะ
ผมอยู่ไหนเนี่ยพี่ทิว ห้องพี่เอง
แบงค์
ห้องพี่
แบงค์จะไปตัดผมทรงนี้นะแบงค์
นี่หรอ
แล้ว
ใคร
ผมอยู่ห้องพี่ได้ไงอะ เมื่อคืนกายเมามาก
อุ้ย
ขอบคุณมากเลยนะครับพี่ทิวที่ไม่ทิ้งผมอะเมื่อวานผมจำอะไรไม่ได้เลยจริงๆน่าไปตั้งแต่แก้วที่สองแล้วอะ
ใครจะ
เมาขนาดเนี้ยนานๆกินทีใช่ไหมยอมรับมาเถอะ
โอ้ย
ใช่ครับ ปกติผมกินเหล้าไม่ค่อยเก่งนะพี่
อันนั้นคือการกินครั้งแรกเลยครับ
อุ้ยเป็นไรอ่ะ
ยังแฮงอยู่ใช่ไหม
เจ็บตรงนี้ที่หัวใจ
อุ้ยเขาจะทำอาหารให้เรากินแน่เลยอ่ะ
งั้น เดี๋ยวพี่ทำเมนูแก้แฮงให้กินเราอะนะ
ต้มบวย
เกียมบวยเหรอ
บวย
ไม่ข้าว
เฮ้ยบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกับโบโลน่ามีไส้กรอกและผัก
คุณชายอ่ะ
เออปกติก็คือเทรวมเลยไม่มีการหั่นใดๆทั้งสิ้น
หอมจังเลยอะพี่ทิว
ว้ายหอมเลย
เอาจริงๆปะ เหมือนเขากำลังทำบุญอยู่จริงๆอ่ะ รู้สึกแบบได้รับ
เขายังไม่ได้สวดอะไรให้เธอนะ
ปลากระป๋อง
โอ้ย
มันคือประโยชน์ของการดูซีรีส์ BL แบงค์ เพราะในชีวิตจริงเราไม่ได้มีโอป้าแบบนี้ แบบแบบแบบคุณมีน แบบคุณมีนแบบนี้ แบบคุณทิวแบบนี้ เราก็จินตนาการว่าเขาทำอาหารให้เราอยู่
เออแล้ว
ก็ไม่แล้วอะไรจะมาเขากำลังทำดีให้กับมวลมนุษยชาติอยู่ ดูดิเนี่ย มึงคิดว่ากูเป็นเป็นใครล่ะในนั้นอะ เสื้อขาวดิ
มึงเป็นนี่ค่ะ
คำแรก
ปลากระป๋องอะมึงอะ
ผมให้พี่ทิวกินก่อนแล้วกัน
เออ
ถือว่าเป็นค่าทำ
ปอนปอนโอ้ย
อืม พี่ก็มี
ก็อยากป้อนเนอะ
โอ้แล้วพี่
เออ
เส้นหล่นหมด
เดี๋ยวใช้อะไรนะ
อืดเส้นอืดหมด
เลย
อุ้ย
กินกินนะ
มุมกล้องมันลดดีเนาะ
เออ
ว้าว feel แบบว่าแทนสายตา
เห็นไหมเนี่ยได้รับส่วนบุญปะล่ะ
อุ้ย ไม่
อร่อยกับเขาไปเลย
ดี วาย
วายอะไรแบงค์แค่โต๊ะ
มันสวย
เออ กาย กายชอบปลาวาฬเหรอ
อู้ อุ้ยประวาน
เขาละเมอพูดอ่ะ
เป็นน้องชายของอูยันอูหรือเปล่า
ทำไมอ่ะพี่
ก็เมื่อคืนพี่เห็นกายละเมอถึงปลาวาฬหลายรอบเลย
เอา
พี่ทิวพี่ จริงๆวาฬอ่ะไม่ได้เป็นปลานะแต่เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม แต่ที่ผมละเมอถึงอาจจะไม่ได้เป็นวาฬที่เป็นสัตว์นะ แต่ว่า เป็นวาฬที่เป็นชื่อคนอ่ะ
เอา
หวานเชียว งงว่ะ
คือ ผมมีเพื่อนที่มหาลัยคนหนึ่ง ชื่อวาน
อ๋อเขาปรึกษาแล้วทีเนี้ย
แต่จริงๆแล้วก็ รู้จักตั้งแต่มปลายแล้วอะ เลยเข้ามหาลัยเดียวกัน ในคณะเดียวกัน
สรุปก็คือ ละเมอถึงเพื่อนที่ชื่อวาน เพื่อนสนิท
ผมก็ มีมันเป็นเพื่อนคนเดียวนี่แหละ
คิดมากกว่าเพื่อนสินะ
อร่อยมากเลยครับพี่ทิว เดี๋ยวผมช่วยล้างชามให้นะครับ
กลายเป็นที่ปรึกษาละ
ไม่ต้อง เดี๋ยวพี่จัดการเอง
เอาพี่ทิว กางเกงพี่เลอะอะไรอ่ะ รอเดี๋ยวผมช่วยเช็ดให้นะ
มึงถอดไปซักเลยจังหวะนั้นอะ
อุ้ยเห็นรอย
กายเห็นแผลที่หลังคนอื่นต้องตกใจเลยเหรอ
อ้าว มันเป็นแผลเป็นเกินมนุษย์มนาไงเฮง อย่ามาสงสัยให้มันมากนะ ถามไหม
ขอบคุณนะครับ ที่มาส่ง
ถ้าไม่ถามจะเก็บไปคิดอีกสามวันนะ
อุ้ย
แต่ว่าซาวแบบอาชญากรมาก
นี่ลงไปลงไปเล่าให้ฟังนะ
มีอะไรอีกหรือเปล่า
เออต้องสังเกตเห็นนะ
คือ ผมอยากจะบอกพี่ทิวว่า พี่ทิวใจดีมากเลยครับ พี่ดูแลผมตั้งแต่เมื่อคืน ให้ที่นอน ทำบะหมี่ให้ผมกินอีก
เอ็นดูอ่ะ
แถมมาส่งผมถึงหอเลยอะ
เรื่องแค่นี้เอง
ผมขอโทษนะครับ ถ้าผมทำอะไรให้พี่ไม่พอใจ
อ๋อ
เอา
น้องคิดไปแล้ว
ไป ล้ำเส้นพี่
ไม่เป็นไร พี่รู้ว่ากายก็ไม่ได้ตั้งใจ
แล้วงาน meeting ตกลงพี่ไปไหมครับ
ขอคิดดูก่อนแล้วกัน งั้น
เขามา
พี่ไปก่อนนะ
เขามาเจอหนูแล้วลูก
ครับ
เขาไม่ต้องไปก็ได้
โอ๊ะหล่อมาก จังหวะไปน่ะ
เอา
ไป กลับ
เนี่ยอ้าวสวัสดีกาย
สวัสดี เอ่อ มีอะไรให้เราช่วยเปล่า
ไม่เป็นไรกายไปนั่งเลยเดี๋ยวให้วานช่วยคนเดียวก็พอแล้ววาน
หืม
ดูเล็บเขาสิ
โห
ไม่เจ็บอ่ะ
เจ็บไหมอ่ะ อืมเจ็บไหมเนี่ยงั้นเดี๋ยวล้างเสร็จแล้วเราตัดเล็บให้นะ
น่ารักที่สุด
ระวังหันระวังระวังนะ
อุ้ยตาได้
อุ้ยพี่ทิวแน่เลย
ชวนไปกินข้าวหรือเปล่า
อ๋อกุ๊บ
พี่ดิว
เฮียใช้กาเกาด้วยเหรอเฮีย
อ่า
อืม
ไทยอินปะ เพราะพี่ต้องอยากเจอผมแน่ๆ
อุ้ย ใช่เขาอยากเจอหนูลูก
พูดเองเออเองนะเรา ไม่ใช่ยังไม่ตกลงว่าจะไป
เอาอุ้ย อุ้ย
อ่ะกูว่าพี่มาร้อยเปอร์เซ็นต์
ยิ้มไงวะ
น้องมันน้องมันอ้อนเก่งอะเนาะ
ขับรถดีๆนะมึงอะ ครับเฮีย
อุ้ย
งั้นเดี๋ยวเรายกไปก่อนนะ
เขาไม่สนใจเธอแล้วจ้ะ วาน
หิวยังมึง
อยู่แล้ว
ใกล้เสร็จแล้ว กาย
เออเขาไม่สนใจเธอแล้วจ้ะ
คนเรามันก็ต้องเลือกนะวาน
ไอ้กาย
จะมาได้ดีทุกอย่าง
ว่าไงนะ
กูถามว่าหิวยัง
เออ ยังไม่ค่อยหิวอ่ะ
ดูแลแฟนมึงไปนู่น
ตามสบายเลย
แล้วนี่มึงคุยกับใครวะ
กับแฟนค่ะ
เพื่อนในเกม
เขาแค่ถามเนาะ แค่ถามเฉย
ไม่มันชอบเรา
พร้อมกินแล้วจ้า
มันกลัวเสียเราไป
อืม
มันอยากได้ทั้งเพื่อนดีและแฟนดี
เดี๋ยวกูไปล้างมือก่อนนะ
อืม
เอาอย่าบอกนะว่าดูโทรศัพท์
มันมารู้ตัวเมื่อสายแน่ มันมารู้ตัวเมื่อสายแน่
วาน ซอสมันหมดพอดีเลยอะนามิไปซื้อก่อนนะ
อ่ะ
วานบอลรถแล้ว
วานได้โอกาสแล้ว
อย่าหาทำนะวาน
อุ๊ย
โอ้โห อุ้ย
อืม
อุ้ยน่า ขอไปนั้นก่อนดิ นี่คือจุดเริ่มต้นของความสัมพันธ์ อุ้ยบอกฝันดีด้วย
อุ้ยสวยอ่ะ
ไหนๆก็มาเจอหน้ากันอย่างนี้แล้ว ไม่ต้องเรียกชื่อในเกมแล้วมั้ง เจ๊ชื่อเจ๊ไผ่
ผมกาย
มัฟฟินครับ
พี่ต้อม กายไอเดียไลซ์ อีกเจพีอินซอมเนีย มัฟฟินเยตัวตึง แล้วยูริอ่ะ
อยากเห็นทุกคน react ยูริเลยอ่ะ
พี่โยริอ่ะ
ยังไม่เห็นเหมือนกันนะพี่
ชวนมาได้ปะเนี่ย
ได้ ก็ตอนผมเจอหน้าเขานะ เขาก็บอกว่าเขาจะมานะ
คือยังไง ที่บอกว่าคาดไม่ถึงอะ
ยูริอะแหละ จริงๆเขา
มา
เป็นผู้ชาย
ผู้ชายเหรอหล่ออุ้ย
หล่อดี
อยากเจอจุ้ง
อ้วกไหมฮะ
มีคนหน้าตาดีอยู่ตรงนี้คนนะครับเผื่อพวกคุณอาจจะยังไม่เห็น
มึงนั่งเหอะเมื่อไหร่มึงจะนั่ง
พวกพี่นี่ทะเลาะทั้งในเกมนอกเกมเลยเนี่ย
มาแล้วโอ้แว่นด
นี่คือแบบเบาๆนะ ยังหล่อ ถึงแล้ว
เขาบอกว่าใกล้ถึงแล้วครับ
แค่เนี้ย
ครับ
โอ้อยากเห็น react เลยอ่ะอยากเห็น react เจฟเจไผ่อ่ะ เจไผ่ดูเป็นคนไม่สนใจใครอ่ะ
อย่าบอกว่าซื้อ
ไปกินไอติม
เดี๋ยวพวกเรากินก่อนแล้วกันเนาะหิว
เอาเลย
เดี๋ยวเก็บไว้ให้
พี่ถึงแล้ว
พี่นั่งอยู่ตรงข้ามเราเนี่ยไม่เห็นพี่เหรอ
เขาถึงแล้วเดี๋ยวผมไปรับก่อนนะครับ
หูน้องมาก
อะไร
เราต้องกันที่ไว้ให้เขาข้างๆเราสิ
ก็เหลือข้างๆอยู่ เอา ซื้อมาฝากน้องหรอ ยังไงมาแล้ว
มันคือเค้กหรือเปล่า
ไอติม
ไอติมมันจะไม่ละลายหรอ
เออเออเออ
เออถ้าไม่คิดอะไรจะอย่างนี้ปะ
เนาะ ต้อง
กินหมูกระทะ ไม่เป็นไรลูกเราหน้าดี
ถ้ามีใครมาตัดหน้านะ
พี่ทิว
เออจังหวะตกหลุมรัก
ได้ โทษทีมาช้าเลย
ไม่เป็นไรเลยพี่
แล้วพี่ไม่รู้ร้านหมูกระทะหรอ
เขาก็เพิ่งไปถึงกัน
ต้องมารับ
นะเดี๋ยวผมพาไปที่โต๊ะ
โอ้ยมารับแฟน
ก็ใช่ไง โอ้ยชีวิตกูเปลี่ยนไปตลอดกาลแล้วเนี่ย
ทุกคนครับ นี่พี่ยูรินะ โย
สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดี
หรือว่าพี่ทิวเอง
สวัสดีครับ
โอ้
พี่ทิว นี่พี่ต้อมด็อกเตอร์สเตน
เอ้ย
ส่วนนั่นเจไผ่ พีเอ็นซอมเนียเจ้าหนูมัฟฟินยายตัวตึง
พี่ทิวมานั่งข้างหนูก็ได้นะครับ
ไม่ไม่ไม่หนู
อืมเก่ง เก่งนะอีมัฟฟิน
หนู
ดีดูดูลีลาดูลีลาดูลีลาเลยอ่ะ
อืม
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ทิวนั่งข้างผมก็ได้ครับ
เอ
อ่
เออ
อ
าเขารู้ไงเขารู้ว่าทิวเป็นคนยังไงไง
ไม่เป็นไรอะไร
ไม่เป็นไรอีมัฟฟินแห้งเลย
เดี๋ยวพี่ทิวนั่งเก้าอี้ตัวนี้ก็ได้นะ
อุ้ย
อืมจังหวะแค่นี้ก็เอา คนทำซีรีส์น่ะอืมแค่เลื่อนเก้าอี้น่ะเออ
จังหวะตกหลุมรักอ่ะเจ๊ไฟเขารู้เจ๊ไฟเขาเห็น
ไผ่ไผ่
เหรอ
เจ๊ไผ่สัมผัสได้
ไผ่ทำงานอยู่
ไผ่เจ๊ไผ่
เราอาจจะเริ่มเริ่มหิว
ไหนๆทุกคนก็มากันครบแล้วขอกูกล่าวเปิดงานซะหน่อยแล้วกัน
เอา
อืม
จัดไป
ทำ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 
แทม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 แท
ทำทำทำ
ม
อืม
กิน
เอา
เอา
ก็ห้าคนนี้ก็คือเฮงคือตัวนี้
มึงง้างสักกว้าง แค่เนี้ย
มัฟฟินกินเลยกินทุกคนกินกินกินไม่ต้องเกรงใจเอาเลยเอาเลย
อ๋ออยากกินอ่ะ หมูกระทะปะปุหมูกระทูปุปะ
อืม
โอ้ยเหมาะสมกันมาก
เออ
พี่ทิวยังไม่มีจานหรอครับ เดี๋ยวหมาฟินจัดการให้
อืม
เนาะ
จะจะพูดงับทำไมอ่ะ
ขอจานช้อนที่เก็บอีกชุดหนึ่งให้พี่สุดหล่อทางนี้เลยค่ะ
มันเป็น character ไง
มัฟฟิน หนูคายลิ้นก่อนพูดไหมลูก
<laughs> ก็แทนกู
อุ้ย
มึงประเด็นคืออีมัฟฟินคือผิดธีมไปหมด
ไม่ได้ก็เอามัฟฟินแบบเติมให้เจ๊ไผ่หน่อย
อุ้ย อะไรอ่ะ
เออ
จะได้หวานขึ้นมานิด
ของฝาก
ของหนูเหรอขอบคุณนะคะ
อืมอืม
มัฟฟินใจเย็นลูก
ที่ไผ่รถ
อืมมากันอยู่สองคน
ของกาย
ว้าวเขาเลือกแล้วนะหนูมาฟิน
ของผม เห็นบอกว่าอยากกิน
ฮะ
มึงไผ่หยุดแดกเลยอ่ะ
ผมไปบอกพี่ตอนไหน
ตอนเมาไง
ตอนเมาไง
อู้
เออ
เอ่อ
เอาสตรอเบอรี่เค้ก
อยากกินเฮสตา
มึงคนเรามันต้องแบบ มี passion ในการกินขนาดไหนอ่ะ
เออ
ละเมอฝันอยากกินอ่ะอะ
ถ้าเขาไม่รู้ว่าปลาวาฬคือคนน่ะเขาอาจจะไปหาวาฬมาให้น้องเราก็ได้นะ
ซื้อว่านมาเลยเหรอ
เออวาฬมาเลยมาให้น้องเลย
สร้างอควาเรียมให้เหรอ
แน่นอนระดับทิวแล้วเขาทำได้
ขอเป็นแค่ตุ๊กตาก่อนละกัน
ถ้าได้ตกหลุมรักใครอะเนาะ
เออเราอาจจะเป็นตุ๊กตาไงเฮงเราสามารถแบบซื้อตุ๊กตาได้แต่ว่าระดับทิวนี้เขาต้องซื้อ
อืม
อ่า
ตัววาฬมาให้น้องเลยมาเลี้ยงเลยระดับมาเฟียเฮ้ยเป็นไรอะ
เงินทอง เงินทอง
โอเคเดี๋ยวเผาไว้ให้นะ
เหมือนเลยอะ
ขอบคุณนะครับ พี่จำได้ด้วยเขินเลย
อ่า ไปเมามาด้วยเหรอเนี่ยกายไม่เบาเลยนะ
เออ
อืม
งั้นดีเลยกรึบซะหน่อยไหมกรึบซะหน่อยไหมจะได้ไม่เขินกัน น้องเบียร์ห้าแก้ว ชน
เฮ้ยเคยกินน้ำเปล่า
ใครกินเขาขับมอไซค์มาไง
เออพี่
ละเอียด
เออละเอียดอยู่ อุ้ยมันอบอวนน่ะ
เชียร์อีดอก ต้องเชียร์น้ำมันแบบ
แล้วน้ำลนลนกระทะหมดแล้ว
ต้องเชียร์ขนาดนั้นเลยเหรออ๋อ ชนอะเนาะคราช มันคือการชนเออถ่านกูดับหมดแล้วหมูกระทะ
อ่าอุ้ย
เบาๆหน่อยเดี๋ยวก็ร่วงแบบวันนั้นอีก ไม่นะพี่
อุ้ย
เหมือนผมพลาดจริง
เจ๊ไผ่คือตัวแทนหมู่บ้าน
ไฟบอกหมูกระทะยังจำเป็นอยู่ไหม
กินเป็นน้ำเปล่าเลยแก
อุ้ยเหลือสองคนแล้ว
มึงแต่เบียนเมาเร็วจริงนะจริงนิวดีเมาแล้ว
อุ้ยหน้าแดงแล้ว
นี่เมาปะเนี่ย ไม่เมา
ไม่เมาก็แย่แล้ว
เดี๋ยวเดินให้ดู
เออเออเออเอาสูงซะด้วยอ่ะไปเดินไปเก้า
อ่ะ
อืม
เก้าเออ
อืม
หล่นแน่
อืม
เอ้ย ไม่หล่น
เดินเสร็จก็ไปประกวดมิสยูเลย
ไม่
เหมือนเดินในน้ำ
มึงแล้วเขาตกหลุมรักเราเวลาเมาอ่ะ
เอ้ยล้มล้มล้มปะล้มตะกรุบมึง
เราไม่ได้รู้อุ้ยนี
เออล้ม
นั่นแหละอื่ มช็อตที่สอง
ว้าว
นี่แหละเขาก็หากินอะไรอย่างนี้กับพวกเรานี่แหละ
ชอบ
คลาสสิกแต่ได้
ไปล้างหน้าไหมจะได้ดีขึ้น
ไม่ค่ะอย่าล้างหน้าเพื่อนหนูเลย โอ้
โอ้โห โอ
โอ้ยพ่อคุณเอ๋ย
้ ย ละมุน
กายส่างเมาเดี๋ยวนี้ สิ่งที่อยู่ต่อหน้านั้น คืออนาคตของหนู โอ้ย ดีใจแทนกายว่ะ
ดีขึ้นยัง
นิดหน่อย
ดีขึ้นแล้วพี่ ขอบคุณพี่มากเลยนะครับ แต่ผมว่า ผมกลับก่อนดีกว่า อยู่ต่อไม่ไหว
กายยอมแพ้ง่ายอ่ะ
ไป เดี๋ยวพี่ไปส่ง
อ๋อ
โอ้ย
โอเคกลับ
กลับไปกิน
อย่าบอกว่า ปล่อยสามคนนี้ไว้
กลับมากิน
ไงดี
กลับมาเอาเค้กก่อน
โอ้ยังดีนะที่ยังมาลาเพื่อนอ่ะ เป็นกูลาทางไลน์เท่านั้นแหละ
ลืมเค้กไง
ผมขอโทษนะครับทุกคน
สภาพแย่มาก
ผมไม่ไหวแล้ว ผมอยู่ต่อผมอ้วกแน่
เค้กเค้กเค้ก
โอ้ยเค้ก
เค้ก
เอา
เดินกลับมาเอาเดินกลับมาเอา
มันลืมเลย
เออไม่เป็นไรให้มาฟินให้พวกนายกินไป
เค้กสตรอเบอรี่อ่ะ
ไหวไหมเนี่ย ไหวครับพี่ ถ้าพี่ไม่เชื่อเดี๋ยวผม ยืนตรงให้ดูนะ
อีกแล้วเหรอ
อืม
อืม
อย่าเลยกาย
อืม
วิกระจก
โอ้ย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 
โอ๊ย
เมาหนักกว่าเดิมอีกอ่ะ
ไงล่ะ ไหวไม่ใช่หรอ
กาย
วานมึงอย่ามางี่เง่านะ
ทำไมกายถึงเมาขนาดนี้
เอาแล้วไง
นี่พี่มอมเหล้าเพื่อนผมเหรอ
โอ้ยมองโลกในแง่ร้ายเลยรู้จักเขาครั้งแรก
อืม
มาได้ไง
ดูดิว่าจะเลือกใคร
เอา
เออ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 
ทำไมอ่ะเป็นแค่เพื่อนตัวเองก็มีแฟนอยู่แล้ว จบเลยเหรอ
ไวจัง
รอมาตั้งเจ็ดวันหกวันสัปดาห์ ได้ดูแค่นิดเดียว
อืม
เอง ยังไม่มีอีเวนต์อะไรใหญ่ๆเลยนอกจากเดินล้มเดินล้ม
<laughs> หรือเขาจะเป็นซีรีส์แบบว่าร้อย อี พี ก็สั้นๆไงแบบเล็กๆเหมือนซิทคอมอ่ะ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็ได้
แต่นี่ชอบนะแต่นี่ชอบชอบเนี่ยแค่ให้เขาเมาแล้วก็ซบกันอยู่ด้วยกันแค่นี้พอละ
ถาม ดีเอ็น บีก่อนไหม ชอบอะไร ชอบอะไรอีก เนี่ย
แต่ฉากกินบะหมี่กึ่งก็น่ารักอยู่นะอืม
อืมใช่
แต่ไหนๆอ่ะก็ไม่ได้ออนทางทีวีแบบสดๆแล้วอ่ะ ก็ปล่อยมาทีเดียวเลยไหม หรือว่ามี วี ไอ พี ให้ดูก่อนล่วงหน้าหนึ่งตอนไหม เรียกร้อง
มันก็จบเร็วดิ
หืม
มันก็จบเร็วไง
อ๋อเขาจะเทรนกันไปทีละ อี พี
มันก็ feel แบบว่าคนที่แบบว่าว่างปุ๊บก็จะดูทีเดียวจบเลย
อืม
มันก็จะแบบว่าความสุขของเราก็จะสั้นลง
จริงเหรอ
เออถึงแม้ความสุขของเราจะฟูก็ตามอ่ะแต่ความสุขของเราอ่ะจะอยู่แค่หนึ่งวันแต่ในเนี้ยความสุขของเราจะอยู่ประมาณสักหนึ่งเดือนสองเดือนหรือสามเดือน
อืม อ่ะ อี พี นี้นะ ก็ได้เริ่มเห็นถึงแบบว่าพี่เนี่ยชอบแล้วแหละ แต่น้องก็คือช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยอยู่
แต่ว่าน้องน้องก็เริ่มแล้วนะหมายถึงว่าน้องเริ่มแบบไม่ค่อย
นางก็ชอบแหละ
เริ่มสนใจปะ
สนใจเออไม่สนใจเพื่อนที่ชื่อวานแล้ว
เออ เพื่อนวานเพื่อน
เออ
เออมันไม่เหมือน
วาน
เออ
เดิมแล้ว
ก็ไม่ได้เจ็บหนักแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่แล้วเหมือนกับตอนที่น้องเดินเข้าไปตอนช่วงที่กำลังทำอาหารน่ะน้องก็ไม่ได้รู้สึกเศร้านะก็แค่แบบรู้สึกว่าอุ้ยมึงรักกันแบบขิวเออเหมือนขิวอะไรประมาณเนี้ยเออ้มากกว่า
เออ เออ เออเหมือนไส้อ่ะเออเหมือนไส
แต่คนที่เริ่มมีปัญหาคืออีวาน
ใช่
ปาวานมันเริ่มเกยตื้นแล้ว
อืม
มันเริ่มมาแล้ว
เมื่อก็นั่น
เพื่อนเริ่มเปลี่ยนไปแล้ว
มันอาจจะเป็นความแบบหึงเพื่อนที่ไม่ใช่แบบ ที่
วานมันอาจจะไม่ได้รู้ใจตัวเองหรือเปล่า
ไม่หมายถึงแบบว่าด้วยความที่เป็นเพื่อนกันมาสมัยตั้งแต่มัธยมแล้วก็แบบเรียนด้วยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบตัวติดกันตลอดแล้วก็มีความแบบว่า รู้แหละว่า ตัวเองมีแฟนแล้วแต่มันก็ยังมีความแบบว่าไม่อยากให้เพื่อนไปแบบมีใครอยากให้มีตัวเอง
ด้วย ด้วยความวานเนี่ยนาง รู้ว่าทิวเออกายเนี่ยมีแค่เพื่อนสนิทแค่คนเดียว
เพื่อนชาย
ใช่ เพราะปกติคือทิวเขาเข้าสังคมไม่ใช่ทิวสิ
เออ
กาย
กายเขาเข้าสังคมไม่เป็นทุกคนเขาก็ปิดตัวเองนะเขาก็แบบว่ามีเพื่อนแค่คนเดียวเขาจริงๆถ้าเขาได้พบเจอสังคมภายนอกบ้างเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าเขาอาจจะชอบคนอื่นๆบ้างก็ได้นะ
ใช่ อืม
แต่นี่คือเขาปิดโอกาสตัวเองไงเข้าสังคมก็ไม่เป็นไปลอง่เข้าแล้วก็ไม่ไม่มีความสุขไม่สนุกไม่สนานอะไรเงี้ยเขาคิดว่าชีวิตเขาเนี่ยอาจจะมีแค่วานในที่ผ่านมาไงแต่จริงๆนะทุกคนเราน่ะเคยรักใครเข้มข้นมากๆน่ะก็ใช่ว่าเราจะรักเขาไปได้ตลอดชีวิตนะ
ใช
ทุกอย่างมันเปลี่ยนได้จริงๆนะลองสิ ลองดู
ลองทำไมอ่ะในเมื่อเราก็รักเขาไปแล้วอ่ะ
ไม่ถ้ามันไม่สมหวังในเคสที่เหมือนน้องเนี่ย
อ่า
เคสที่แบบแอบรักเพื่อนมาอะไรเงี้ย
นี่เขาแอบรัก น้องกาย
ทำไม
ชอบวานตั้งแต่แรกเห็นเพราะว่าวานอ่ะเข้ามาคุยด้วยฮัลโหลสวัสดีมีใครนั่งตรงนี้ไหมเขาก็อุ๊ย
ประทับใจ
ประทับใจน่ารักจังเลยเขาก็เลยเริ่มชอบมาตั้งแต่ตอนนั้นแต่ด้วยความที่มันมีความเป็นเพื่อนกันมาก่อนหมายถึงแบบว่า ชอบชอบแต่สานสัมพันธ์แบบเพื่อนแบบเพื่อนแบบเพื่อนมาเรื่อยๆจนเพื่อนอ่ะมีแฟน มันก็เลยทำให้ตัวเองอ่ะ แอบน้อยใจนิดนึงแต่ดันมาเจอพี่กายในคาบยูริมันก็เลยทำให้เขาอะ ได้ พบเจอคนใหม่ๆเข้ามา
ใช่
ก็นั่นแหละก็ไปมีแฟนเอง ถ้าไม่มีแฟนก็อยู่กันแบบมอมอแมอย่างนี้ได้แต่นี่ก็ไปดันมีแฟนไงนี่รอนี่ว่าวานแปลกๆนี่รอดูวานก่อน
อ่าเออ
ว่าวานเนี่ยจะยังไง
คือ คือมันอาจจะมีทฤษฎีที่แบบว่าบางคนน่ะรู้สึกไปก่อนแล้วแล้วถึงความสัมพันธ์จบแล้วอีกคนตรงข้ามกลับรู้สึก
กลับมา
ไม่รู้หัวใจตัวเองไงเข้าใจฟิวปะไม่รู้ว่าอันเนี้ยอาจจะรักแบบเพื่อนแหละแต่สุดท้ายแล้วเอ้ามันแปรเปลี่ยนนี้
เออใช่ อืม ใช่ใช
ผู้หญิงที่เป็นแฟนเราเราก็ไม่ได้รักเขามากแล้วนี้เรารักเพื่อนเรามากกว่านี้อะไรเงี้ย
่ เรื่อง
อืม
เออ
ของความรักมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลา
เป็นกำลังใจให้กับซีรีส์เรื่อง My Dear Gangster Oppa ด้วยนะ อี พี หนึ่งก็มาสั้นๆกระชับได้ใจความจริงๆแฟนๆหวีดยังไม่หมดเลยนะเออรอดูกันว่ามันจะยังไงแต่มันค่อยๆนะมันก็ดีมันมัน
ใช่ เออ เออ
อืม
ไม่ได้แบบว่าปุบปับรุนแรงเลยอ่ะ
ต้อง
มันผัดความสัมพันธ์มันค่อยๆก่อเกิดเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะก็สามารถดูซีรีส์เรื่อง
เออ จ้ะ
My Dear Gangster Oppa นะ พี่นักเลงที่รักทุกวันพฤหัสบดีเวลา
พี่นักเลงที่รัก
สองทุ่มตรงนะครับ ทางแอปพลิเคชัน iQIYI หรือว่าถ้าดูในคอมพิวเตอร์ก็เป็นเว็บไซต์ ไอ คิว ดอท คอม นะ ที่เดียวเท่านั้นนะ เป็น original ของ iQIYI นะครับ
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็ดู reaction ของพวกเรานะ ขอบคุณมาก ๆ เลยที่แบบว่ามาคอมเมนต์สัปดาห์ที่แล้วเนาะหลาย
ใช
ๆ คนคอมเมนต์ให้แรงใจกันเราเข้าไปอ่านแล้วก็มีความสุขนะ
่
ก็มาคอมเมนต์กันอีกได้ อย่าปล่อยให้มันเงียบเหงา คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ
จ้ะ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ไลค์แชร์
กด กด
Subscribe
และสำคัญที่สุดอย่าลืมกด
กระดิ่ง
สำหรับวันนี้
สวัสดีค่ะ